มันเป็นอะไรที่ฟินมากนะคะ Camp out resort ชื่อ Camp Out ใช่ปะ Camp out resort สวัสดีจ้า วันนี้พาบัวพาพามาเที่ยวอีกแล้วนะ Camp out resort รีสอร์ทรถบ้านนะคะ วันนี้เราจะนอนกันที่นี่ในรถ เราจะนอนกันในรถนะจ๊ะ แต่บรรยากาศวันนี้นะคะ อากาศดีมาก อิจฉาบัวอีกแล้วใช่ไหม ฟินมากๆเลยทีเดียวนะคะ location ดี บรรยากาศดี อากาศดีนะคะ นี่มีที่นั่งชิลนะ แล้วก็มีพายเรือแคนูนะคะ แล้วก็ถีบเป็ด มีเป็ดให้ถีบด้วย มีจักรยานให้ปั่นด้วยอ่ะ ใหญ่มากเลยอ่ะ พื้นที่เขาอ่ะ หลายหรอกโอ้โห เป็นเป็นหลายไร่เลยอ่ะ เป็นเป็นไม่รู้กี่สิบไร่อ่ะ แต่โอ้โหใหญ่มาก อ๋อ บรรยากาศดี อากาศดีนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ดูข้างใน ดูข้างใน ข้างในเป็นยังไงเนาะ นี่ ก็เป็นห้องที่อยู่แล้วหนึ่งคืนนะคะ จะรกๆนิดนึง แต่เตียงนุ่มมากนะ นี่มีที่นั่งทานข้าวนะคะ มีทีวีนะคะ อ้ายมีเตาแก๊สด้วยแต่ใช้ไม่ได้ อะไรนะ เตาอบอะ ตู้เย็น อะไรอะ ฮีเตอร์มั้ง ถ้าเป็นเมืองนอกอะ ใช่ไหม แล้วก็เตียงอะ ขอบอกว่าสบายมาก นุ่มมาก แล้วก็นี่ดูสิ มองออกไปอะ เห็นวิวอย่างงี้อะ โอ้ย นอนดูวิวนะคะ เนี่ยดูสิ เห็นไหมทุกคน เฮ้ย โอ้ เป็นจริงๆเลยอะ พามาดูในโซนของร้านอาหารนะคะ นี่ โอ้ย มีเก้าอี้อะ เก้าอี้ริมน้ำอะ โอ้ย นี่คือเที่ยงแล้วนะ แต่ว่าแบบ มันดูแบบฟิน บรรยากาศดีมากเลยอะ มันเป็นอะไรที่ฟินมากนะคะ Camp out resort อยู่จังหวัดนครราชสีมาโคราช สามชั่วโมงนิดๆนะคะกว่าจะมาถึงแต่ว่าคุ้มค่านะคะ ในหน้าหนาวแบบนี้นะคะ อากาศดีมากๆ ก็ใครที่สนใจนะคะ อยากจะมาชิลๆแบบบัวแบบสายแบบรถบ้านแบบนี้นะคะ ก็มาได้ที่นี่เลยค่ะ Camp out resort วันนี้บัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะทิ้งท้าย คนนี้ดูผู้ชายคนนี้อีกแล้ว เขาชิลอีกแล้วอ่ะ จะให้ก่อนไปก็ให้ดูความชิลอีกสักทีนะ โอ้โห ชิลจริงๆ ฟินจริงๆนะคะ โอเค บ๊ายบาย วันนี้ไปจริงๆละ บ๊ายบายค่ะ